หุ้นละพันวันละกองเกมทายหุ้นลุ้นสนุกแถมได้ความรู้นะคะช่วงนี้ค่ะตามคอนเซปต์ก็คือได้ของรางวัลง่ายๆแค่ปลายนิ้วเพียงแค่ฟังคำใบ้หาข้อมูลนะคะตอบถูกก็ได้รับไปเลยสำหรับ Fund Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันค่ะแต่ว่าพิเศษหน่อยทุกวันศุกร์นะคะเราจะเลือกหุ้นแล้วก็กองทุนในต่างประเทศที่ทางบลจ.วันเขาไปลงทุนเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันซึ่งวันนี้พระใจดีค่ะบอกใบ้ไปก่อนนะคะว่าหุ้นตัวนี้นะคะเป็นหุ้นที่อยู่ในกองทุนเปิด One Discovery Fund นะคะซึ่งเขาก็ลงทุนใน Baillie Gifford Worldwide Discovery นะคะก็เป็นผู้บริหารซึ่งเป็นกองทุนในระดับโลกที่มีประสบการณ์ด้านการลงทุนด้วยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราเลือกหุ้นที่ เอ่ออยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ ฟินเทคเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็เกี่ยวกับการลงทุนด้วยคำใบ้ที่หนึ่งมาดูกันเลยค่ะเขาเป็นบริษัทฟินเทคผู้ให้บริการแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์นะคะ คุณผู้ชมก็ลอง search Google ประกอบก็ได้นะคะจะได้ลองแบบนะท้าทายตัวเองนิดนึงคำใบ้ที่สองค่ะอันนี้น่าจะพาไปสู่คำตอบได้ซื้อขายตราสารหนี้ e-trading ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาคำใบ้ที่สามมาเลยแล้วกันค่ะ กำไรไตรมาสหนึ่งของปีนี้นะคะโตถึง สี่สิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณผู้ชมลองไปหาคำตอบถ้าใครที่ทราบแล้วลองส่งคำตอบกันเข้ามาได้นะคะผู้ที่ตอบถูกประจำวันค่ะก็จะได้รับไปเลยนะคะสำหรับ Fund Gift Card มูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันนะคะเราก็แจกจริงแจกเป็นประจำทุกวันด้วยเพราะใบ้เพิ่มให้หน่อยดีกว่านะคะกองทุนนี้เนี่ยถือว่าสร้างผลตอบแทนได้โดดเด่นมากๆแม้ว่าจะเปิดกองทุนได้ไม่นานนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าผลตอบแทนเนี่ยถ้าดู year to date สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะคะแล้วก็บริษัทนี้ที่นำมาให้ได้ร่วมสนุกกัน เราใบ้เพิ่มดีไหมคะโปรดิวเซอร์ ใบ้เพิ่มดีกว่า คือชื่อหุ้นชื่อบริษัทของเขาอะค่ะคุณผู้ชมจะมีสอง wording ที่เป็นภาษาอังกฤษ พูดถึงตลาดภาษาอังกฤษเขาแปลว่าอะไร แล้วก็อีกหนึ่งคำเดี๋ยวขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ ลอง search เข้ามาหรือไม่คุณผู้ชมก็ search คำว่า FinTech เจ้าของแพลตฟอร์มซื้อขายตราสารหนี้ทั่วโลกก็ได้แล้วเดี๋ยวจะรู้คำตอบแล้วก็พิมพ์อันนั้นนะคะส่งเข้ามาใน ไลน์ แอดของ moneychat นะคะอ่ะเราให้เวลาอีกสามวินาทีแล้วกันนะคะหนึ่ง สอง สามเฉลยเลยดีกว่านะคะระหว่างเฉลยเนี่ย พิมพ์ไลน์ทันแน่ๆนะคะและเฉลยสำหรับกิจกรรมหุ้นละพันวันละกรประจำวันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์นี้ได้แก่ บริษัท Market Access นั่นเองนะคะคุณผู้ชม Market อ่าตลาดภาษาอังกฤษที่เราใบ้สุดเลยนะ แล้วก็คำที่สองเลยขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะคือ Access นะคะเขาก็เป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์มซื้อขายตราสารหนี้แบบ e-trading ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรวันนี้ถ้าตอบไม่ถูกก็เดี๋ยวร่วมกิจกรรมในวันอื่นๆก็ได้นะคะ ทิ้งท้ายรายการกันนิดนึงค่ะ มีกิจกรรมที่น่าสนใจส่งท้ายปลายเดือนสิงหาคมนะคะจากทาง moneychat อยากให้ผู้ชมได้มาร่วมกิจกรรมการเป็นสัมมนา Meet and Greet นะคะ moneychat Fan Club นักลงทุนเน้นคุณค่ากับเซียนหุ้นมาถอดวิธีคิดปรับพอร์ตรับ New Normal กันค่ะ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน Facebook ก็ได้ค่ะ ส่วนวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ แพรวแล้วก็ทีมงานทุกคนคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่เวลาเดิมทางรายการ เปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ว วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ